Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
ครับตอนนี้เรากำลัง มาถึงที่สถานีปลายทางสำโรงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ออกจากสถานี MRT สีเหลืองนี้แล้วก็ ไปต่อ BTS สายสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะเดิน ทางต่อ และนี่ก็คือ วิวก่อนเข้าสถานีสำโรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวลาเย็น เมฆ บังดวงอาทิตย์
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train. Thank you.
นี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานี
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
สุดท้ายนะครับที่ ทุกคนจะต้องลงจากขบวนนะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
ครับแล้วนี่ก็ขบวนที่ผมมานะครับ แล้วก็จะมี ผู้โดยสารอีกหลายท่านที่เขาจะเดินทางไปลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ผม มาถึงสำโรงแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อ BTS สีเขียวนะครับ เราก็ต้องลงไปข้างล่างเพื่อออกจากสถานี ครับ นี่คือบรรยากาศ อันนี้คือ BTS นะครับ ออกจากสถานีสำโรง เดี๋ยวถ้าตามที่วางแผนนะครับ เราก็จะไปที่ Imperial World นะครับ ตอนนี้ก็มองอยู่ไกลๆนะครับ ที่มี BTS วิ่งผ่าน Imperial World มาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราจะออกจากสถานีครับ ลงมาถึงทางออกนะครับ ลงมาจากชานชาลาแล้ว เดี๋ยวก็ จะ เอาสอดบัตรคืนครับ แล้วออกจากสถานี แล้วก็ออกมาทางนี้นะครับ เราก็เดินออกมาเรื่อยๆนะครับตามสกายวอล์ก แล้วตอนนี้เราเดินมาถึงจุดเชื่อมต่อแล้วนะครับระหว่าง สีเขียวกับสีเหลืองนะครับ ที่แยกเทพารักษ์นะครับ ถนนสุขุมวิทกับถนนเทพารักษ์ ครับมุ่งหน้าสายสุขุมวิทนะครับ เลข13เดินสกายวอล์ก ก็เลี้ยวไปตามนี้เลยครับเลี้ยวไปตามสกายวอล์กนี้ก็จะเจอป้าย บอกนะครับว่าสุขุมวิทสายสีเขียว นะครับ
โดยสารโปรดทราบ บริษัทมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม
อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะไปไหนถ้าเกิดเราจะไป ต่อ เพื่อเข้าสมุทรปราการนะครับถ้าเราไปต่อเพื่อเข้าสมุทรปราการเนี่ย ตั้งแต่สำโรงก็คือตรงนี้นะครับ ปู่เจ้าช้างเอราวัณซึ่งช่วงนี้ มาจนถึงช่วงนี้เนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราสามารถที่จะไปได้นะครับ แต่ถ้าเราจะไปอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ เราก็จะต้อง ไปขอบัตรที่เจ้าหน้าที่แล้วก็เดิน ข้ามไปนะครับ เดินผ่านสถานีไปโดยนี่คือทางเข้าสถานีสำโรง เราต้องเดินไปแล้วก็ไปขอ บัตรที่ เจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวก็จะขอบัตรนะครับไป ช้างเอราวัณไปช้างเอราวัณครับ ขอบคุณครับ เราก็ต้องเข้าสถานี ตัวนี้นะครับโดยแตะบัตรเข้า ครับจากเมื่อกี้นี้ที่ขอบัตร เจ้าหน้าที่มานะครับช้างเอราวัณเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ชานชาลาครับแล้วขึ้น BTS ไป ช้างเอราวัณซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีค่าใช้จ่าย และนี่ก็คือ วิวบน ชานชาลาของสีเขียวนะครับ เราก็ต้องรอชานชาลานี้นะครับ เหมือนรถไฟเพิ่งจะออกไปแต่ก็มีรถไฟเข้ามาแล้ว แต่ที่นี่คือสำโรงครับ E15 ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับ แต่รถไฟไปสำโรง ก็คือยังไม่ได้เราต้องไป เข้าไปเคหะนะครับ เข้าไปเคหะตอนนี้ผมจะไปลงที่ช้างเอราวัณ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลา
นี่ก็ต้องรอ อันนี้ก็คือ
จะให้บริการ
วิวบน
ในสถานีสุดท้าย
BTS สีเขียวนะครับ
ผู้โดยสารที่
บนชานชาลา
เดินทางไปสถานีปลายทางเคหะ กรุณารอขบวนถัดไป Attention please. The train now approaching will terminate at this station. Passengers for Kheha, please wait for the next train.
นี่รถที่เรา รอมาแล้วครับคือไปเคหะ คือตอนนี้คือเพื่อนๆที่มาจากลาดพร้าวแล้วจะมาใช้บริการ ก็คือ สีเขียวต่อไปเที่ยวก็คือเข้าไปทางเมือง สมุทรปราการไปอะไรพวกนี้นะครับก็คือไปเที่ยวช้างเอราวัณไปปากน้ำ อะไรพวกนี้ก็สะดวกนะครับ ก็จะสะดวก นี่คือบรรยากาศบน BTS สายสีเขียวนะครับ ก็ค่อนข้างมีผู้มาใช้บริการเยอะนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ก็จะมีจอให้ดู สามารถดูที่ด้านซ้ายว่าไปเชื่อมต่อกับ ระบบ ไหนบ้าง
สถานีต่อไป เก้า Next station เก้า สถานีต่อไป ช้างเอราวัณ Next station ช้างเอราวัณ
มองเห็นช้างเอราวัณผ่านฟิล์ม มองแบบไม่ชัดนักนะเพราะว่า BTS ก็มีฟิล์ม เพื่อนร่วมทาง ที่จะ มุ่งหน้าไปทางเคหะอันนี้ตอนนี้รถกำลัง ข้ามทางด่วนพระราม 2ซึ่งก็ สูงพอสมควร เพื่อนๆจาก ลาดพร้าวมาเที่ยวได้ไม่ยากช้างเอราวัณก็คือมาแล้วก็ต่อ BTS สีเขียวที่
ช้างเอราวัณ
สำโรงได้ นี่ผมก็ถึงสถานี ช้างเอราวัณแล้วครับ ช้างเอราวัณ27รถคันนี้ก็จะมุ่งหน้าไปเคหะ สถานีปลายทางเคหะ ในข้างล่างนี้ก็คือตลาดนัดนะครับที่มองจากสถานี BTS ช้างเอราวัณลงไปนะครับเพื่อนๆมาก็อาจจะไปแวะ ชิมอาหารได้นะครับ นี่คือตลาดนัด ที่สถานี ช้างเอราวัณครับ ตอนนี้ผมก็จะออกจากสถานีนะครับลงไปข้างล่าง ไปดูว่า เขามีอะไรบ้างนะครับในตลาด ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาด เอราวัณโพธิ์ทองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไร ร้านแรกเลยเขาก็มีเป็ดพะโล้ขนม
มาดูก่อนได้เลยจ้า
ก็ไปเดินดูมาแล้วครับในตลาดก็คร่าวๆก็มีทุกอย่าง เขาขายทั้งของกินแล้วก็ของสด เป็นตลาดสดด้วยแล้ว ก็เป็นแบบซื้อกลับบ้าน แบบร้านนั่งทานก็มี นี่ก็เดินเข้ามาในสถานีแล้วเดี๋ยวคงจะ ตีรถกลับไปสำโรง เดินไปหาเจ้าหน้าที่ขอ บัตรโดยสาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำโรงครับ
จบไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งของสถานี ช้างเอราวัณก็จะเป็นคอนโดมิเนียม ให้ดูด้านนี้อีกทีนะครับ เริ่มต้นที่ 2.39 ล้านบาท เท่านั้นเองนะครับ ผมจะขึ้นชานชาลาไปแล้ว ก็กลับไปที่ สถานีสำโรง วันนี้ก็ไม่ได้เที่ยว เพราะว่ามา เย็นไปหน่อย แต่เดี๋ยวให้ดูวิว ครับตอนที่รถไฟลงเนินจาก ตอนที่เขาข้าม ทางยกระดับด่วนพระราม 2มานะครับแล้วก็จะเห็นช้างเอราวัณอยู่ตรงนี้ ผมคงต้องรอขบวนถัดไปเพราะว่าขบวนนี้ไม่ทันแล้ว ขบวนนี้กำลังจะออก เดี๋ยวลองเดินไปถ่าย ช้างเอราวัณใกล้เข้าไปนิดนึง จะบอกเพื่อนๆ ที่มาจากจุดอื่นนะครับแล้วมาทดลองใช้สีเหลืองแล้วมาลงที่สำโรง ก็นอกจากที่จะไป สำโรงแล้วเนี่ย ย่านธุรกิจก็คืออิมพีเรียลสำโรงแล้วเนี่ยก็อาจจะนั่งรถมาตรงนี้นะครับแค่ 2-3 สถานี มาเที่ยวช้างเอราวัณก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไป แต่ให้บอกให้รู้ว่าก็แค่ ขอบัตรแล้วก็เข้ามา ก็ไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้ครับ ก็เชิญชวนครับมาเที่ยวสมุทรปราการ
สถานีต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงได้ที่สถานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange Doors will open on the right hand side of the train.
เมื่อกี้ที่ผมไป ช้างเอราวัณมาตอนนี้ มาต่อกันที่ อิมพีเรียลเวิลด์ ก็มาออกที่ทางออกที่หนึ่งนะครับ มาต่อที่ อิมพีเรียลเวิลด์ แล้วมาออกที่ทางออกที่หนึ่ง เขามาเดินที่ทางออกที่หนึ่งที่จะไปอิมพีเรียลนะครับ ก็มองมาที่ทางออกที่หนึ่ง แล้วก็เดินทะลุออกมานี่นะครับสกายวอล์ก โอ้โหตอนนี้ สภาพจราจรบนถนนสุขุมวิท ขาเข้าบนสะพานสำโรง หนาแน่นครับ นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินบนสกายวอล์กมุ่งหน้าไปที่อิมพีเรียลเวิลด์ ครับก็ดู วิวบนสกายวอล์กไป นะครับ ทางสกายวอล์กนี่ จะผ่านอะไรบ้างก็คือผ่านสะพานสำโรง สะพานสำโรง ข้ามคลองอะไรก็คือข้ามคลองสำโรง นะครับ คลองสำโรงไปไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ตรงนี้เราก็เดินสกายวอล์กมาอยู่ตรงกลางสะพานสำโรงแล้ว อันนี้เราก็จะมองเห็นคลองสำโรงนะครับ คลองสำโรงนี่ก็คือจะไหลไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ ถ้าเรา นั่ง MRT สีเหลืองตอนที่โค้ง สีด่านสีเทพาเนี่ยเราจะเห็นคลองนั้นนั่นคือคลองสำโรงครับ ครับให้ดูด้านนี้อีกด้านหนึ่งจะได้มองเห็นภาพนะครับว่ามาจากทางนู้นนะครับ คลองสำโรง แล้วตอนนี้เราก็เดินเข้าใกล้ อิมพีเรียลเวิลด์ มาอีกสักประมาณสัก 200 ถึง 300 เมตรครับก็จะถึง จริงแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเดินตลาดนัดนะครับที่นี่เลย เนี่ยมาสำโรงครับมีเยอะ ครับก็คือย่านสำโรงนี้คือจะมีตลาดนัด มีทั้งอาหารมีทั้งของเครื่องใช้เยอะแยะเลยครับแล้วก็จะมีห้างใหญ่อยู่ก็คืออิมพีเรียลเวิลด์ นะครับแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในจะเป็นบิ๊กซี อันนี้คือ ถ้ามา MRT สีเหลืองแล้วอยากมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ก็มาได้เลยครับสำโรง ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาสกายวอล์กเลี้ยว จะเข้าอิมพีเรียลเวิลด์ ทางชั้น 2อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ สภาพจราจรวันนี้วันศุกร์รถก็ติดหนาแน่น กับตลาดนัดที่อยู่ตรงข้างหน้านะ เราถ่ายให้ดูอิมพีเรียลเวิลด์นะครับเวลานี้ ก็ดูสวยงามนะ ครับเราเข้าไปข้างในกันครับ ข้างล่างเหมือนจะมี งานนะครับน่าจะมีงานการแสดงสินค้า ดูบรรยากาศ จาก มุมสูงก่อนครับ เดี๋ยวเราจะลงมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็อาจจะเข้าไปในงานสักนิดหนึ่งครับไปดูบรรยากาศสักหน่อย คนก็มีอะไรผ่านมา รอก็สนใจ อันนี้คือชื่องานนะครับ มีถึงวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 กิจกรรมมีอะไรบ้างดูตามนี้นะ ก็คือสินค้าออร์แกนิกนั่นเองครับ ก็มีของใช้ของกิน
สุดยอดมากฉันเอาไปใส่ลาซาร่าลง
ส่วนด้านนอกที่เดินออกมาข้างอิมพีเรียลเวิลด์นี่ก็ จะมีตลาดนัดนะครับที่เห็นคนเดินนี่เยอะก็จะเป็นของกินซะส่วนมากเลยครับ ตลาดนี้ก็สนใจก็เดินมาได้นะครับ อันนี้ลงมาชั้น B ครับก็จะมีอาหาร ร้านอาหารเป็นโซนร้านอาหาร นะครับก็ลงมาหาอะไรทานได้ถ้าเกิดมาอิมพีเรียลเวิลด์นะครับ แล้วนี่อีกด้านหนึ่งครับก็โซนชั้น B ก็จะมี ของให้เลือกทานเยอะอยู่นะครับแล้วทางนี้ก็จะเข้าไปทางร้าน ปังสยาม มาอิมพีเรียลสำโรง กินที่ไหนก็มากินที่ฟูสเต็ก อันนี้เมนูนี้ก็คือสปาเกตตี้ ขี้เมาทะเล นี่ลองดูนะครับ เครื่องก็จะครบเลย ครับรสชาติ จัดจ้านดีแน่นอน มาดูทางด้านเนื้อกุ้งกันบ้างครับ มาครบเลยนะครับ หอยกุ้ง เนื้อสปาเกตตี้คลุกมามี พริกมา รสจัดจ้านเครื่องเคียงเขาให้เป็นขนมปังนะครับที่นี่ ก็ลองมาครับมาอิมพีเรียลเวิลด์ มาเที่ยวสำโรง มาอิมพีเรียลเวิลด์ก็มาที่นี่ครับมาลองดูสักนิดหนึ่งครับเส้นสปาเกตตี้ ผมก็ไปดูตรง นี่ครับ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย